หลวงปู่โง่นโสระโย เล่าเรื่องอดีตชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสิน หากกล่าวถึงหลวงปู่โง่นโสระโย ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่มากด้วยความสามารถท่านหนึ่ง ในเรื่องของการติดต่อกับดวงวิญญาณต่างๆ แต่อีกหลายท่านอาจไม่เคยรู้กิตติศัพท์ของท่านหลวงปู่ เป็นพระมหาเถระที่สมเด็จพระสังฆราช พระญาณสังวรนับถือและไว้ใจมาก ที่ผ่านมาท่านเป็นคนตั้งศาลหลักเมืองจังหวัดพิจิตร เป็นผู้ค้นพบและเผยแพร่พระเกียรติของพระสุพรรณกัลยา จนทำให้คนไทยทุกคนกลับมารู้จักท่านอีกครั้ง ซึ่งแต่ก่อนนี้เกือบจะลืมเลือนกันไปหมดแล้ว หลวงปู่โง่นสัมผัสกับดวงวิญญาณของพระนางสุพรรณกัลยาในขณะที่อยู่เมืองพม่า ในวาระเดียวกันนั้น พระนางสุพรรณกัลยาได้เล่าถึงอดีตชาติหลวงปู่โง่นว่าเคยเกิดเป็นทหารของพระมหินทราธิราช เมื่อกรุงศรีอยุธยาถูกตีแตกโดยบุเรงนอง หลวงปู่โง่นในชาตินั้นก็ถูกพม่ากวาดต้อนไปเมืองพม่าด้วย ดวงวิญญาณพระนางสุพรรณกัลยาเล่าต่อไปว่า พระมหินทราธิราชนั้น พระองค์ก็ถูกกวาดต้อนไปเช่นกัน และไปสวรรคตที่เมืองพม่า เมื่อพระองค์สวรรคตไปแล้วก็กลับชาติมาเกิดเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสิน ส่วนหลวงปู่โง่นเมื่อตายจากชาติที่แล้วที่เป็นทหารของพระมหินทราธิราชไปแล้ว ก็กลับมาเกิดเป็นทหารของพระเจ้าตากเพื่อร่วมกู้ชาติกู้บ้านกู้เมืองอีกครั้ง ตามพระราชประวัติ พระมหินทราธิราชนั้น เป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิกับพระศรีสุริโยไทย เคยร่วมกันกับพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์จากฝั่งลาว ร่วมกันต้านศึกบุเรงนองจนสำเร็จมาแล้ว แต่ต่อมาบุเรงนองใช้กลให้คนไทยเป็นไส้ศึก จึงตีกรุงศรีอยุธยาแตก ทำให้พระมหินทราธิราช รวมด้วยพระนางสุพรรณกัลยา พระนเรศวร และพระเอกาทศรส ถูกกวาดต้อนไปเมืองพม่า ในระหว่างนั้น พระมหินทราธิราช วางตัวกระด้างกระเดื่องกับบุเรงนอง จึงถูกปลงพระชน องค์พระมหินทราธิราชนั้นทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าจักรพรรดิกับพระนางศรีสุริโยไทย สืบสายกษัตริย์ในพระราชวงศ์สุพรรณภูมิ ทรงเป็นกษัตริย์รัชกาลที่ สิบหก แห่งกรุงศรีอยุธยา มีพี่น้องทั้งหมดรวมสี่พระองค์ คือมีพระเชษฐา คือพระราเมศวร มีพระเชษฐภคินี คือพระบรมดิลก มีพระคณิษฐาสองพระองค์คือ พระสวัสดิราช พระวิสุทธิกษัตริย์ กับพระเทพกษัตรี ในเรื่องอดีตชาติของพระเจ้าตากนั้น ผู้ที่เคยกล่าวไว้ นอกจากหลวงปู่โง่นแล้วก็มี ภิกษุณีวรมัยกบินสิงห์ ซึ่งเล่าไว้ว่าพระเจ้าตากเป็นพระโพธิสัตว์เทียนศิลป์กลับชาติมาเกิด แต่ไม่ได้เล่าไว้ว่าเป็นพระมหินทราธิราช อย่างไรก็ตามมีข้อมูลที่น่าสนใจตรงที่ว่า พระเจ้าตากมีภูมิเป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งในเบื้องหน้าต่อไปจะได้กล่าวถึงเรื่องนี้โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง อันหนึ่งเรื่องราวอดีตชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้น ยังเป็นการยืนยันอีกอย่างว่า มนุษย์สัตว์ทั้งหลายนั้นตายแล้วไม่สูญ ย่อมมีการเวียนว่ายตายเกิดตามวิถีแห่งกรรมที่ตนทำมา บุญบาปที่ทำไว้ย่อมเป็นเครื่องส่งผลให้ไปเกิดตามภพภูมิที่ควรจะเป็น ผู้ที่เพียรสร้างบารมีก็จะมาสร้างบารมีเรื่อยไป เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมทั้งหลาย เป็นไปเพื่อการเกื้อกูล เพื่อนมนุษย์ เป็นหลัก อีกประการหนึ่งคือบุคคลที่ทำคุณงามความดีเอาไว้ เมื่อก่อนเคยเกิดในตระกูลสูงศักดิ์ แต่มาเกิดใหม่ ด้วยคุณงามความดีที่เคยมีมา ก็ทำให้มาเกิดในเชื้อตระกูลเดิม ดังเช่นพระเจ้าตากสิน ที่กลับชาติมาเกิดในเชื้อพระวงศ์อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้น ตั้งแต่เริ่มต้นก็แสดงให้เห็นถึงคุณงามความดี บุญบารมีของพระองค์โดยแท้ พระองค์เปรียบเหมือนบุคคลที่มาจากทางสว่าง และก็กลับไปในทางสว่างเป็นที่สุด สมควรที่เราทั้งหลาย ควรเอาเยี่ยงอย่างเป็นที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจาก หนังสือสื่อยาน พระเจ้าตาก ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา